สวัสดีทุกคนค่ะ ไปต่อกันที่ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ เดือนเมษายน 2565 นะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตค่ะ มาวางแผนร่วมกันกับเพื่อนๆชาวราศีมีนกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เพื่อนๆทุกท่านค่ะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ ขออำนวยอวยพรนะคะ ท่านที่ติดตาม ท่านผู้ที่แสวงหาความดีงาม ผู้ใฝ่ศีลธรรม จริยธรรมนะคะ ผู้ มีหิริโอตปะนะคะ ขอจงประสบกับความสุขความดีงามนะคะ ความเจริญงดงาม สงบทางด้านจิตใจค่ะ คิดหวังสิ่งใด ลงมือ ขอให้พบกับ ความมุ่งหวังตั้งใจที่ลงมือทำสำเร็จนะคะ สุขภาพกายใจแข็งแรงค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ มีความสุขทุกท่านค่ะ เริ่มกันเลยค่ะที่ อดีต ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ อดีตของเพื่อนๆชาวราศีมีนธาตุน้ำนะคะ เป็นคน อีกถิ่นที่หนึ่ง มาได้ดีนะอีกถิ่นที่ค่ะ เดินทางค่ะ การเดินทางการค้าไกลๆนะคะ กรรมอาชีพค่ะ เกิดความมั่นคงทางฐานะการเงินนะคะ ได้การเงินมาจากลาภลอยฟุกคลุกบ้างนะคะ มีเข้ามาจากการเป็นนายหน้าติดต่อค้าขาย กับการเดินทางไกลๆนะคะ การศึกษาการเรียนรู้ไกลๆนั้นก็ทำให้ตนเองได้มีการงานที่มั่นคง เดินทางไกลๆการเงินนะคะก็ได้มาจากเลือดลมขยันดีค่ะ ได้ดีจากการเงินการค้า ก็ได้พบกับ การเงินที่มีผู้มีฐานะดีอุปถัมภ์ ตนเองก็มีฐานะ มั่นคงเลยนะคะในเรื่องการเงิน ได้มาจากอีกถิ่นที่หนึ่ง การเดินทางนะคะการเปลี่ยนแปลง ได้พบกับความสำเร็จนะคะ ได้ดี นอกถิ่นเกิดนะคะเกิดที่หนึ่งไปดีอีกที่หนึ่งค่ะ ก็ได้ พบกับความ สำเร็จความมั่นคง การลงทุนนะคะการได้พบคู่ด้วยนะ พบคู่นี่ก็ ไม่เปิดเผยนะคะ ตนเองก็ได้เป็นดาราดาวโดดเด่นดังนะคะในสถาน ที่ ไม่เปิดเผยนะเป็นคนชอบเก็บตัวนะคะ ความหวังความมีกำลังใจ ก็ ยังไม่หมดหวังนะคะ วนเวียนและเวียนวน ก็คิดแต่เรื่องเก่าๆอยู่ การเงินก็เป็นการเงินที่ ไปยืมใครไม่ได้นะคะเป็นเงินที่คอยประคับประคอง นะเหมาะกับการที่ได้มีเจ้านายลูกเป็นลูกจ้างเขาอุปถัมภ์ดีนะคะ อันนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับปุตตะ นะ บุตรหลานบริวาร ไปพบแล้วก็ได้แต่คิดถึง นะ ความคิดถึงก็คือความรัก มีความหวังมีกำลังใจยังไม่หมดหวังนะคะ หวังว่า สักวันหนึ่ง จะได้สมหวังนะ เป็น คนสวยคนหล่อนะคะ แต่ก็ยังคงฝังใจอยู่กับอดีต นะอันนี้ตัวเขาเลยนะเนี่ย คิดถึงคำหนึ่ง ควรอยู่กับปัจจุบันเข้าไว้นะคะอันนี้อดีตมันจบไปแล้วค่ะนะ มันแค่ความคิดปรุงแต่งความคิดฟุ้งซ่านค่ะ คิดไม่ดี มันจะได้ดีได้อย่างไรนะคิดบวกเข้าไว้นะคะนะคิดบวกนะอยู่ในสถานที่ สวยงามนะคะแวดล้อมด้วยธรรมชาติ นะแต่เวลาอยู่คนเดียวก็อย่าไปคิดปรุงแต่งค่ะ คิดแต่เรื่องเก่าๆนะอดีตจบไปแล้วได้เรียนรู้อะไรบ้าง นะไปมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะ จะให้เราอ่านหมดไหม ต้องมาปรึกษา เรื่องราวส่วนตัวนะนี่ไง Release ค่ะ ปล่อยวางอโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเรานะอดีตที่มันเจ็บปวดรวดร้าวนะ อันเนี้ย ป่านนี้เขาคง เฝ้าคอยเอาใจกันทั้งวัน ป่านนี้เขาคงออดอ้อนรำพันกันทั้งคืนนะ อดีตจบไปแล้วค่ะปล่อยวาง let it go ค่ะ อโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเราค่ะ นะไม่มีใครทำร้ายเรา เท่ากับตัวเราเองค่ะ บริหารความคิดค่ะ พอทำงานเสร็จ กลับมาพักผ่อน ก็ คิดแต่เรื่องเก่าๆนะปล่อยวางค่ะอย่านำอดีตเข้ามาสู่ปัจจุบันนะคะดูสิ บทเรียนในอดีตเข้าสู่ปัจจุบันค่ะ ตามกันติดๆเลย เขารักของเขานะเนาะ เข้าสู่ปัจจุบันค่ะปัจจุบันถ้าทำให้ดีที่สุดอนาคตนี่ก็จะดีแน่นอนดูสิดูปัจจุบันของเขาสินะคะ ล้างไพ่ใหม่แล้วอ่านใหม่ดีไหม นะ คนขี้หงุดหงิดนะคะใจร้อนทะเลาะกับใครไม่เท่าทะเลาะกับตนเองอันนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับบริวารบุตรหลานบริวารทางไกลนะคะ ไปเกี่ยวข้องแล้วก็ได้แต่ส่องนะ รักออนไลน์รักทางไกลก็ทำได้แค่เฉยนะเฉยเสร็จก็มาปล่อยวางไม่ใช่นะยังส่องเขาต่อ ยังไม่ยอมแพ้นะคะ อันนี้มีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้มีบุญบารมีเหนือกว่าครูบาอาจารย์นะ ก็ มันก็ไม่ชนะแหละนะ ดูสถานการณ์ไม่ทำอะไร ที่ผ่านมา ต้องลงมือทำนะคะพักฟื้นคืนไข้เสร็จแล้วพอจะลุกขึ้นมาก็ยังพักต่อไป ดูแลการงานของตนเองดีกว่านะคะ การงานนะคะโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นลูกจ้างดีกว่านะคะ นะที่ผ่านมาเนี่ย มีโอกาสเป็นลูกจ้างจะได้ บริหารชีวิตได้นะนี่เกี่ยวข้องกับ การงานที่ ยินดีรับใช้บริการ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารค่ะเขานี่เป็นคนรักเด็กค่ะ นะ โกรธง่ายนะ หายไม่ค่อยเร็วนั้นนะต้อง แก้ไขที่อารมณ์ที่ยังมีความ เป็นเด็กนะ ถ้าจะรับผิดชอบชีวิตของตนเองนะยัง คงต้องเป็นบริวารลูกจ้างอยู่นะณปัจจุบันนี้นะคะ ก็งานทางไกล งานออนไลน์นี้เหมาะกับเกณฑ์ การเงินที่ได้มามั่นคง จาก การที่ยินดีรับใช้นะถ้าจะทำธุรกิจเล็กๆของตนเองก็ ทำแล้วนะเป็นงานเล็กๆนะคะทำได้ค่ะ พอได้มี ชีวิตของตนเองได้ทำในสิ่งที่รักนะงานเนี้ย ปัจจุบันค่ะ ไปตรงกับใครบ้างก็ ส่งข่าวมาบอกด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นยังไงบ้าง คนใจร้อนนะ จะทำอะไรก็ทำตามอารมณ์ไม่ได้นะคะ นะอันนี้เพราะความ ปรารถนาก็เศร้าสร้อยนะความอยากนะคือกิเลสตัณหามันเผาจิตใจเราให้รุ่มร้อนนะ มีปัญหากับเพื่อนบ้านกันนี่ก็ยังมีปัญหา กับผู้ มีบารมีเหนือกว่าค่ะ นะก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ พี่ค่ะสันติสุขเกิดขึ้นที่ตัวเราไม่ใช่ที่ใครนะคะ อย่าทำร้ายตนเองค่ะไม่มีใครทำร้ายเรานะคะเรานั่นแหละนะที่ทำร้ายตนเอง ฟื้นคืนไข้ได้แล้วค่ะ รักทางไกลรักออนไลน์นะ ไอ้คบหาคบกับใครก็ ไม่ถูกตาต้องใจ นะ ก็รักอยู่นี่แหละ เขารักของเขาอะนะ บริวารของเขาค่ะ เข้าสู่อนาคตค่ะปัจจุบัน ถ้าดีแล้วอนาคตย่อมดีแน่นอน สภาพค่ะดูสิคะ อนาคตค่ะ มีปัญหากับเพื่อนบ้านค่ะ นะ ปัจจุบัน นะ โอบกอดความสุขสงบสันติสุขเริ่มที่ตัวเรานะ สู่อนาคตนะคะอนาคตก็ต้องเข้มแข็งค่ะอย่าไปอยู่ใต้อำนาจของใครค่ะ บริหารจัดการที่ความอยากนะอันเนี้ยที่เศร้าสร้อยเนี่ยความอยากก็ทำให้มีความทุกข์ค่ะ ถ้าไม่อยากก็สบายแล้วค่ะ ความอยากนะคะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นกิเลสตัณหาต้องกดข่มเอาไว้นะคะความคิดสติปัญญา นะก็เฉลียวฉลาดอันนี้ไปเกี่ยวข้องกับ เพศตรงข้ามกับปัตตนินะ ในเรื่องการเงินความสุขจะมี ก็ต้องพบ รักเก่าคนรักเก่าหมุนเวียนมาแต่เขาไม่หมุนมานะ ลาภใหญ่เนี่ยเสาในเรือนเสาลาภะ มันจะครบรอบแล้วค่ะนะ มันจะจบสิ้นไปแล้วนะอีกนิดนึงก็จะจบแล้ว นะเข้มแข็งเข้าไว้ ไม่ควรอยากจะได้อยากมีอยากเป็นของเขาอะนะ เสาในเรือนเสาลาภะนะ หวังว่าคนรักเก่าเนี่ยจะหวนกลับมาเหมือนลมพัดหวนไหมนะ อดทนเข้าไว้ค่ะ ปรารถนาสิ่งใดลงมือทำนะคะบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินเนี่ยจะมีรถสักคันบ้านสักหลังสักหลังก็ด้วยการลงมือทำเองเป็นคนเก่งค่ะหุ่นกำยำแข็งแรงเหมือนนักกีฬานะ รู้จักตนเองเข้าไว้ปรารถนาสิ่งใดลงมือทำก็จะได้ครบทุกอย่างนะ5 ธันวาคม 63 ลาภใหญ่มาแล้วต่อยอดไปถึง1 มีนาคม 66 นะคะ ก็จะได้ดีนอกถิ่นเกิดนี่แหละค่ะ มีวันเวลาแต่ถ้าในเรื่องคนรักเก่านะคนอ่อนวัยกว่าเนี่ยเขาไปแล้วไปรับไม่กลับมานะ ไม่มีใคร perfect หรอกนะแม้ตัวเราหรือ คนอ่อนวัยที่ไปแอบรัก นะ เจ็บหนักเลยล้มแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่นะ ความหวังใหม่ยังมีนะ The Sun นี่ค่ะไปพบกับอุปสรรคปัญหา ถ้าอยากจะมีเจ้าของ หาเองนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ พบรัก เขาก็ยังรักของเขาอะเนาะเนี่ย The Sun นี่นะ เป็นคนหล่อคนสวยเป็นดาราโดดเด่นดังเป็นศิลปินผู้โด่งดังนะ อันนี้ก็ไปปรารถนาก็ถือว่า ฟาดเคราะห์นะ ไปแอบรัก เนี่ย ไปรักแล้วนะก็จบสิ้นไป นะคะไปรักแล้วนะสัตว์เลี้ยงแสนรักนะเพื่อนรักทางไกลนะ ก็จบสิ้นไปค่ะ นะเป็นความรักที่ลึกลับไม่สามารถเปิดเผยดังดวงตะวันสดใสส่องแสงนะเปิดเผยไม่ได้ค่ะ ล้มแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่นะคะ อุปสรรคปัญหานะก็เจ็บป่วยหนัก ก็ การแต่งงาน ก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตรักได้นะคะจะได้พบรักที่สดใส มีคู่เป็นของตนเองที่มั่นคง จากการจบจากอดีต ต่อยอดถึงปัจจุบันนะก้าวเข้าสู่อนาคตด้วย คิดบวกโลกสวยค่ะ ใช้สติปัญญาของตนเองนะคะ เป็นคนเก่งนะแต่ อย่าให้ตนเองนะตกเป็นเหยื่อนะอยู่ใต้อารมณ์ ของ คนที่ นะใช้ สติปัญญานะใช้เล่ห์เหลี่ยม ให้ถูกที่ถูกทางถูกคนถูกเวลานะคะ Unity เป็นหนึ่งเดียวกันกับเพื่อนบ้านนะคะ ในดีมีเสียในเสียก็มีดี ว่าอย่างว่าเขารักของเขาอะเนาะ หยินหยางค่ะ เราก็ยังรอนะรอวันสดใส